อันนี้ไปยืมเขาเขากิน
อืม
หากิโล
ป๊าด
มื้อนี้แหละสีมาเขาข่อย
สีเขาบ่ทันแล้วยืมเขา
อืม บ่มีเวลาไปสี
อืม
อืม
มากินข้าวนำกันค่ะชอบแปดเก้าด้วยแต่เขาอั้น ยังอีกโอ้ย บ่แล้วเนาะ พี่ม่นนี่บ่แล้วเด้อนี่ต้องถือให้ได้
สี่สามสองอ่ะ แต่แม่แบบบ่มีเงินหดสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบ่ห้าร้อยบ่สองร้อยกว่าน่ะ ถ้าแบ่งกันคนครึ่งอะแพงโพด
ถ้ามีคนอยู่กกอกอันยูทูบเบอร์ถือลอตเตอรี่นี่คือสิคักแฮงเนาะแม่เนาะ
อืม
คือสิ เฮตึมตึมเนาะ คือสิม่วนคักหลาย
มากินด้วยกันคุณจันยา
ผู้ใดล่ะ พี่โอ
อืม
เอามากินข้าวด้วยกันค่ะ ต้นอ้อหากคนมันนั่งโง่ตรงไหนก็โง่ <laughs> อ๋อค่ะคุณย่าหาเลย <laughs> แม่นอยู่บ่
มานั่นไหน
ก็สิเป็นทรงนั่นแหละ
มีกุ้งไหมเนี่ยกุ้งก็อร่อย ต้มจนมันสุก
แม่แม่ไปได้เท่ามาแต่ไส
ไปซื้อเอา
ตลาดบ่ หรือหรือเขาไปหามาขายให้
ตลาด เขาไปหาอยู่นี่น้ำไหล
อยู่ภูนี่บ่
แก่งบางไส้เฮานี่แหละ
โอ้แก่ง
อืม ที่น้ำไหลลงมา
<laughs> ต้นอ้ออย่าทาแป้งแบบนะแต่นะข่อยรับบ่ได้ <laughs> อร่อยจริงค่ะมากินด้วยกันนะคะทุกคนเนาะ มาแล้วนะคะคุณ เอียงนี่
อร่อยดีจ้ะ
คุณ บุญนงเหรอคะ สวัสดีค่ะลูกอ้อเข้ามากดให้แล้วจากจากแคนาดาอู้ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะลูกอ้อไม่สบายใจเหรอถึงอยากไปนั่งริมทะเล <laughs> เปล่าค่ะแม่ละไมต้นอ้อขึ้นคอนเทนต์แบบ อ่าแบบว่ากับคล้ายๆกับว่าเราไปไหนไม่ได้เนาะ มันอะไรนะมันโควิดน่ะ
ย่องเอาเจ้าของให้แซ่บนะ
อืม อืมแบบนี้ เนี่ยเขาก็ปิ้งหมู
เปิดซี่หัวจ้ะหรอ
พี่น้องบ่เห็นแนวกินแนวอยากทำดอก เดี๋ยว อืม อืมเห็นและบ่บัดนี้ นี่ กินข้าวกับแกงหน่อไม้กับ อันปิ้งหมู
กับแกงเทา
กับแกงเทา แกงสาหร่ายน้ำจืด แกงสาหร่ายน้ำจืดนะคะทุกคน
ข่อยข่อยย้านมันเป็นเชื้อโรคข่อยก็ต้มซะก่อน
เออ ต้ม ต้มขามัน เสือขาเสือโลก
อืม แกงจน
นี่ผักอันนี้อร่อย
ฟดบอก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 
ผัก ผักถั่วพู
โทบู
อยากกินหลายเด้อมันสิอ้วน <laughs> กินแต่พออิ่ม
กินโลด เอิ้นเขามากินกันมา
มามามากินนำกัน เอิ้นอยู่เขาบ่มา
เขากำลังเมา <coughs> เขากำลังเมาความรวย
อืม ผู้ใดสิเป็นจ่าเป็น
หมู่
หมู่แหละมื้อแลง
<coughs>
ขอบคุณค่ะ
ฟังทางนี้จ้องง่องจ้องง่องกระเจ้าข้าเอ้ย ใครอยากกินข้าวมาทางนี้ อร่อยมากเลย
คุณอินกลัวต้นอ้อเหรอ
มากินเลยแม่แสดงฝีมือสุดขีด ตั้งแต่เช้าใส่บาตรด้วย
คุณอินบอกอย่าหัวเราะหลายเด้อข่อยย้านว่าซั่นโอ้ยข่อยบ่เชื่อดอกย้านปานนี้เจ้าก็ยังเข้ามาเบิ่งข่อยอยู่ <laughs> ข่อยไม่เชื่อเจ้าหรอกอย่ามาตั๋วข่อยเลย ต้นอ้อบ่เป็นตาย้านดอก
เอ้า <laughs> กินแกงเทานี่ลำบากวะ
อืมอืมอืม กินข้าวกับแกงหน่อไม้ค่ะทุกคน
กินถั่วพู
อืมกินถั่วพูด้วย อืม ถั่วพูอ่อนๆ
อืม
เอากับเจ้าคนงามเนาะว่าสันเอ้ยเบยเบย อืมก็งามอีหลีนั่นล่ะ
โอ้ย ลูกข่อย ผู้ใดบ่ย่องก็สิย่องเอาเจ้าของนะ
<laughs> จ่ายหมูหยองหมูบ่หยองจักเทื่อ ต้นอ้อกินข้าวกับแกงหน่อไม้กับแม่คำใสนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ยอดอัน ยอดบัก อืมฟักทอง โอ้ยอดบักบวบบ่แม่
ฟักทอง
อ๋อฟักทอง นี่
กินแบบนี้เขาถึงว่าอร่อย
อืม พี่มนต์ได้รับสเปรย์แล้ว เย่เย่เย่
นิง
ไปขอซะบ่
ผัวข่อยว่าข่อยได้พินอีกแล้ว
แม่ ก็ได้เพ่นดูเถอะ เนาะ
บัดบ่ได้บัดบ่ได้บัดเอาพินมาอีกแล้ว
เออ คือสิได้ดูแท้
ข่อยคือสิได้รู้แท้ หมายเลขมันบ่คือกันได
<laughs>
ฮะ <laughs>
อร่อยค่ะทุกคนแกงหน่อไม้อร่อย
ข่อยรถเมื่อยแท้เลย
ผู้ใดบ่ได้กินโดนกะโอ้ยเนาะคือฮอดรสชาติบรรยากาศเด้กินแกงหน่อไม้
เนาะ ยองยานั่งนี่มันมือดำเลยสิไปคัดมักนาวก่อน
อืม แม่คือบ่ตำเอาตำใส่กันกับข้าวเบื่อ ข่านยอง
ตำตำเฮาก็มาปั้น
อ่า
คือเก่า
สองสาวกินเป็นตาแซ่บว่าซั่น มามาค่ะ
บดนะเนาะบดเอาน่ะนะ มีเครื่องปั้นน่ะ ของแม่แม่บ่ได้เอามา
ขอบคุณค่ะ
ปั้นเอา
คุณแม่ภัยจิตหรือเปล่า ตัวอันถึกบ่ บ่แม่นคุณแม่คุณแม่เพียงใจบ่อืม กินข้าวกับแกงหน่อไม้ กินผักเยอะๆดีใช่ค่ะต้นอ้อชอบกินผักเยอะๆมันแซ่บ อยากกินอยากกินแต่เท่านั่นล่ะ
มา มีแต่กุ้งนี่เท่าก็ได้
อยู่นี่บ่มีขาย โอ้ยแซ่บเด้อลาบเทา ลาบอันอิหยังก็เขาเอิ้น อัน สาหร่ายน้ำจืดนะคะนี่ นี่สาหร่ายน้ำจืด
แกงกับลาบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอันนี้แม่แกง
แกงเอา
แกงใส่กุ้ง
กลัวกลัวมันสกปรก
อืม
มาล้างใหม่แล้วก็แกง
แม่คำใส